ได้รับการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มในวันอังคารที่ สิบสาม กรกฎาคม บูเลยขอมาศึกษาข้อมูลก่อนนะคะ ในฐานะประชาชนคนหนึ่งที่กำลังจะได้ฉีด ว่ามีข้อมูลว่ายังไงบ้าง ความปลอดภัย การยอมรับ ความเสี่ยง หรือผลข้างเคียง ผลตามมาเป็นยังไงนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel The Bloo Sky วันนี้บลูจะมาพูดถึงวัคซีนโควิด สิบเก้า วัคซีนทางเลือกใหม่ล่าสุดที่ได้เข้ามาในประเทศไทย โดยจุฬาได้นำเข้ามาอย่างที่เรารู้กันนะคะ ซึ่งบูขอบอกก่อนนะคะว่าบลูไม่ใช่หมอนะคะ แต่บลูคือประชาชนคนหนึ่งที่ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เป็นวัคซีนซิโนฟาร์ม ซึ่งอย่างที่เรารู้กันนะคะว่าวัคซีนซิโนฟาร์มตัวนี้จะต้องมีการจองโดยองค์กรหรือบริษัทก่อนนะคะ ซึ่งบูก็ได้เป็นหนึ่งในสมาชิกของบริษัททัวร์ที่บูรับงานเป็นประจำนะคะ นั่นก็คือบริษัท World Asia Trips นะคะ หรือว่าหจกไทย Asia Trip ได้เป็นหนึ่งในสมาชิกนั้น แล้วก็บูก็ได้ลงชื่อเข้าไปนะคะ แล้วก็ได้รับการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มในวันอังคารที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ บูเลยขอมาศึกษาข้อมูลก่อนนะคะ ในฐานะประชาชนคนหนึ่งที่กำลังจะได้ฉีด ว่ามีข้อมูลว่ายังไงบ้าง ความปลอดภัย การยอมรับ ความเสี่ยง หรือผลข้างเคียง ผลตามมาเป็นยังไงนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ วัคซีนซิโนฟาร์มนะคะ เป็นหนึ่งในวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่กระทรวงสาธารณสุขบ้านเราเนี่ยมีความสนใจที่จะนำเข้ามาให้บริการกับคนไทย ได้มีการผ่านการลงทะเบียนกับทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรือ อย.นับเป็นวัคซีนที่ขึ้นทะเบียนตัวที่ ห้า ของไทย แต่ก็ได้มีการนำเข้ามาเป็นตัวที่ สาม ของไทยนะคะ อย่างที่เรารู้กันก็คือตัวที่หนึ่ง แอสตราเซเนกา แล้วก็ซิโนแวคนะคะ ตัวที่ สาม ก็เป็นซิโนฟาร์มนั่นเอง วัคซีนซิโนฟาร์มได้รับการจดทะเบียนให้ใช้ในกรณีฉุกเฉินรายที่ หก โดยองค์กรอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ ถือเป็นวัคซีนโควิดที่ผลิตจากชาติตะวันออกยี่ห้อแรกได้รับการยอมรับโดยองค์การอนามัยโลก วัคซีนซิโนฟาร์มคือวัคซีน บี บี ไอ บี พี ขีด ซี โอ อาร์ วี ก็เป็นโค้ดมาแบบนี้นะคะ ถ้าใครที่สามารถอ่านได้ก็คอมเมนต์บอกบูได้นะคะ มันอ่านว่ายังไงนะ เป็นวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่ผลิตโดยบริษัท China National Pharmaceutical Group หรือ ซี เอ็น บี จี สาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งบริษัทนี้เป็นบริษัทลูกของบริษัทซิโนฟาร์ม หนึ่งในรัฐวิสาหกิจของจีน จึงเป็นที่มาของการนิยมเรียกว่าวัคซีนซิโนฟาร์มค่ะ ปัจจุบันมีการนำวัคซีนมาใช้งานแล้วมากกว่า หกสิบห้า ล้านโดสในจีน และอีกกว่า สี่สิบเอ็ด ประเทศทั่วโลก ก็เช่น สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ปากีสถาน ฮังการี ประมาณนี้ วัคซีนซิโนฟาร์มเป็นวัคซีนชนิดเชื้อตายนะคะ ก็เป็นตัวเดียวกับซิโนแวคเนาะ ใช้วัคซีนชนิดเชื้อตายเช่นเดียวกันนะคะ ผลิตโดยการนำเชื้อไวรัสสายพันธุ์ ดับเบิลยู ไอ วี ศูนย์ สี่ และ เอช บี ศูนย์ สอง มาเลี้ยงขยายเป็นจำนวนมากเลยค่ะ แล้วก็นำมาฆ่าด้วยสารเคมี เช่น เบตาโพรพิโอแลคโตน ฟอร์มาลดีไฮด์ หรือความร้อน ข้อดีของวัคซีนชนิดนี้นะคะ คือสามารถจัดเก็บได้ง่ายในอุณหภูมิที่ สองถึงแปด องศาเซลเซียส เหมาะสำหรับประเทศที่ไม่มีอุปกรณ์พิเศษ หรือตู้แช่เย็นอุณหภูมิที่ต่ำมากๆ ในสำหรับการขนส่งวัคซีน นอกจากนี้วัคซีนนี้นะคะ ยังมีแถบตรวจสอบตรงบนขวด ซึ่งจะเปลี่ยนสีตามอุณหภูมิของความร้อน ทำให้แพทย์สามารถสังเกตได้ง่ายๆนะคะ ว่าวัคซีนตัวนี้ปลอดภัย และพร้อมสำหรับการใช้งานหรือไม่ วัคซีนซิโนฟาร์มได้รับการอนุมัติจากคณะกรรมการผลิตภัณฑ์ยาแห่งชาติจีน เอ็น เอ็ม พี เอ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของประสิทธิภาพนะคะ จากการทดลองระยะที่สามในหลายประเทศ พบว่าผู้ที่ได้รับวัคซีนโควิดซิโนฟาร์มครบ สอง โดส หลังผ่านไป สิบสี่ วันจะมีประสิทธิภาพในการป้องกันการป่วยและเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ได้มากถึง เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากระยะเวลาในการติดตามผลการทดลอง หนึ่งร้อยสิบสอง วัน จากการทดลองในห้องปฏิบัติการ พบว่าวัคซีนซิโนฟาร์มมีประสิทธิภาพในการยับยั้งโควิดสายพันธุ์อัลฟาได้นะคะ ส่วนสายพันธุ์แอฟริกาใต้มีความสามารถในการยับยั้งที่ลดลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับสายพันธุ์เดิม ซึ่งข้อมูลที่บูหามาในเว็บไซต์นี้นะคะ ยังไม่ทราบข้อมูลของสายพันธุ์เดลต้า ก็ถ้าท่านไหนทราบข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์แชร์ข้อมูลความรู้กันได้นะคะ ต่อไปจะเป็นข้อบ่งใช้ค่ะ วัคซีนนี้มีลักษณะเป็นวัคซีนพร้อมใช้จำนวน สอง เข็ม โดยการฉีดเข้ากล้ามเนื้อทั้งสองเข็ม ทั้งนี้วัคซีนเข็มที่สองต้องฉีดให้ห่างจากเข็มแรกประมาณ ยี่สิบแปด วัน หรือว่าตีไป หนึ่ง เดือนนั่นเองเนาะ หรือถ้าจะให้ชัวร์ก็จะมีใบนัดแจ้งฉีดวัคซีนอีกรอบนึงจากทางโรงพยาบาลหรือว่าจากเจ้าหน้าที่นั่นเองนะคะ ส่วนข้อห้ามนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ห้ามฉีดให้กับผู้ที่มีอาการแพ้รุนแรงจากวัคซีนโควิดในครั้งก่อนๆ สอง ห้ามฉีดในผู้ที่มีอาการแพ้ส่วนประกอบของวัคซีน สาม ห้ามฉีดในผู้ที่มีอาการแพ้อย่างรุนแรงนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ห้ามฉีดให้กับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ห้า ห้ามฉีดให้กับผู้หญิงที่อยู่ในระหว่างตั้งครรภ์ หก ห้ามฉีดในกับผู้ที่มีไข้หรือมีอุณหภูมิในร่างกายสูงกว่า สามสิบแปดจุดห้า องศา ต่อไปเป็นผลข้างเคียงของการฉีดวัคซีนโควิดซิโนฟาร์มค่ะ ซึ่งคลิปหน้าบูจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าเอฟเฟกต์หรือผลข้างเคียงที่เกิดจากบูนะคะ ซึ่งบูไปฉีดมาแล้วนะคะ วันนี้ก็ครบวันที่สามของการไปฉีดมาพอดีนะคะ ก็กดติดตามไว้นะคะ บูจะมาเล่าให้ฟังว่าผลข้างเคียงเกิดอะไรขึ้นกับบูบ้าง ถ้าเรามาฟังผลข้างเคียงที่มีในข้อมูลบอกไว้ก่อนนะคะ ที่พบได้ในวัคซีนชนิดนี้ก็เหมือนกับวัคซีนชนิดตัวอื่นๆเลยนะคะ ได้แก่ปวดบวม มีรอยแดงในบริเวณที่ฉีด อ่อนเพลีย ปวดศีรษะ ปวดเมื่อยตามเนื้อตัว มีไข้และหนาวสั่น คลื่นไส้ แต่อาการเหล่านี้มักจะเกิดขึ้นภายใน หนึ่งถึงสอง วันหลังจากที่ได้รับการฉีดวัคซีนนะคะ แล้วก็จะมีอาการที่ดีขึ้นแล้วก็หายไปในวันต่อๆไปค่ะ แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าหากอาการไม่ดีขึ้น หรือว่ามีอาการแพ้อย่างรุนแรง เช่น มีผื่นแดงตามผิวหนัง ลมพิษ หายใจติดขัด ปวดท้อง ท้องเสีย ก็ควรรีบไปพบแพทย์โดยทันทีนะคะ สุดท้ายนี้วัคซีนซิโนฟาร์ม รวมไปถึงวัคซีนโควิดชนิดอื่นๆ ถึงแม้ว่าจะเป็นวัคซีนที่ได้รับการรับรองให้ใช้ในกรณีฉุกเฉิน โดยองค์กรอนามัยโลกแล้วนะคะ แต่ก็ยังถือว่าเป็นวัคซีนชนิดใหม่อยู่ ซึ่งยังอยู่ในขั้นตอนการศึกษา และมีผลวิจัยใหม่ๆออกมาอยู่เสมอ ผู้ที่สนใจจะฉีดวัคซีนในตัวไหนชนิดไหน ก็ควรศึกษาข้อมูลข่าวสาร ศึกษารายละเอียดและอัปเดตข้อมูลกันอยู่เสมอด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณที่มาของข้อมูลจากเว็บไซต์ เอช ดี Mall ด้วยนะคะ ซึ่งเว็บไซต์นี้ก็ได้ไปรวบรวมข้อมูลมาจากหลายเว็บไซต์หลายข้อมูลด้วยกัน ทิ้งท้ายบลูมีตารางเทียบ สาม วัคซีน ระหว่างซิโนแวค ซิโนฟาร์ม แล้วก็แอสตราเซเนกา สาม วัคซีน สาม ชนิดที่มีอยู่ในประเทศไทยของเราณปัจจุบันวันนี้ เอาตารางเทียบมาให้ดูว่าวัคซีน สาม ชนิดนี้มีความเหมือนและความแตกต่างกันยังไงบ้าง ก็ขอขอบคุณเว็บไซต์ The Standard ด้วยตามที่บูขึ้นให้เลยนะคะ เดี๋ยวบูขอไล่คร่าวๆเนาะก็ประเภทของวัคซีนนะคะซิโนแวคกับซิโนฟาร์มก็เป็นวัคซีนชนิดเชื้อตายเนาะส่วนแอสตราเซเนกาเป็นวัคซีนไวรัสอะดีโนเป็นพาหะ กลุ่มที่ฉีดได้นะคะซิโนแวคเนี่ยจะเป็น สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปี ส่วนซิโนฟาร์มเนี่ยจะอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป แอสตราเซเนกาก็ สิบแปด ปีขึ้นไปเหมือนกันนะคะ ก็สามารถฉีดให้กับผู้สูงอายุได้ จำนวนโดสค่ะ ก็ซิโนแวค ซิโนฟาร์มเหมือนกันนะคะ สอง โดส ห่างกัน สองถึงสี่ สัปดาห์ แอสตราเนี่ย สอง โดส ห่างกัน แปดถึงสิบสอง สัปดาห์ ประสิทธิภาพในการฉีดป้องกันการติดเชื้อซิโนแวค หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซิโนฟาร์ม เจ็ดสิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนแอสตรา หกสิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ วงเล็บ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หากเว้นระยะห่างระหว่างเข็มมากกว่า สิบสอง สัปดาห์ การรุนแรงหรือเสียชีวิต ซิโนแวค แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ส่วนซิโนฟาร์มกับ แอสตราเซเนกา ร้อยเปอร์เซ็นต์ การรับรองจาก ดับเบิลยู เอช โอ นะคะ ตอนนี้ก็ได้รับการรับรองหมดทั้ง สาม ตัว ผลข้างเคียงที่มักพบ ปวดบริเวณที่ฉีด ปวดศีรษะ อ่อนเพลีย เมื่อยตามตัวเนาะ ของซิโนแวค ส่วนซิโนฟาร์มก็จะปวดบริเวณที่ฉีด ปวดศีรษะ อ่อนเพลีย คลื่นไส้ ก็เดี๋ยวอย่างที่บอกนะว่าเดี๋ยวเราไปดูคลิปหน้าที่บูจะลงนะว่าบูเจอผลข้างเคียงอะไรบ้าง รอดูกันนะคะ ส่วนแอสตราค่ะ ปวดบริเวณที่ฉีด อ่อนเพลีย ปวดศีรษะ อาการคล้ายไข้หวัดใหญ่ รุ่นน้องที่เรียนสาธารณสุข เล่าให้บูฟังนะคะ ว่าการที่เราตัวร้อนๆหนาวๆ ตัวรุมๆ เหมือนจะเป็นไข้หรือเป็นไข้เลยเนี่ย เกิดจากร่างกายแล้วก็ตัววัคซีนเกิดการสู้กันนะคะ คือ memory กันไว้ว่า เฮ้ย ไอตัวเนี้ยเป็นตัวพาหะนะ ตัวโควิดนะ ถ้ามีมาอีกเนี่ย ฉันจะได้ป้องกันเธอได้ ฉันจะจำเธอไว้แล้วอะไรแบบนี้นะคะ ประมาณนี้ คือน้องเขาเล่ามีสาระมากนะคะ แต่บูเอาให้มันเป็นไร้สาระเองนะคะ อ่ะ ผลข้างเคียงอื่นๆที่อาจจะพบได้นะคะ ซิโนแวคก็อาจจะชาอ่อนแรงชั่วคราว วงเล็บในไทย ซิโนฟาร์มยังไม่มีข้อมูลเนาะ เพราะว่าเป็นตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามา แอสตราเซเนกาภาวะลิ่มเลือดอุดตัน วงเล็บในอังกฤษมีรายงาน หนึ่งใน ห้าหมื่น โดส ในกลุ่มที่อายุน้อยกว่า สี่สิบ ปี ก็แถมให้ประมาณนี้นะคะ อยากฉีดวัคซีนไหนก็เลือกเอา เอ๊ะ เลือกได้ด้วยเหรอ ถ้ามีโอกาสเราก็อยากเลือกวัคซีนที่ดีที่สุดให้กับตัวเองอยู่แล้วนะคะ แต่บางทีเราก็อยากได้วัคซีนที่ดีมีคุณภาพจากรัฐบาล แจกให้เราฉีดใช่ไหมคะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้วัคซีนดีๆ แล้วก็รักษาเนื้อรักษาตัวรักษาสุขภาพ อย่าให้ติดโควิดจะดีที่สุด ก็อย่างที่เขาว่าไว้ใส่หน้ากากอนามัยไว้ดีกว่าไปใส่เครื่องช่วยหายใจเครื่องออกซิเจนจะดีที่สุดค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีมีสาระแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่เวลาที่บูอัพลงค่ะ สำหรับคลิปนี้บูขอตัวลาไปก่อน ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ และถ้าบูหาข้อมูลมาได้บูจะนำมาตอบนะคะ เพราะใต้ท้องฟ้ายังมีเรื่องราวดีๆอีกมากมายที่เรายังไม่รู้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย